สรุปผลการปฏิบัติงาน ตั้งแต่เดือนเมษายน ถึงเดือนกันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายบุญเหลือ มาเพชร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนจั่นห้วยแสงพรสวรรค์ ศูนย์เครือข่ายกุดกว้างโนนสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ด้านกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา ได้บริหารจัดการหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตร โดยโรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ครอบคลุมความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีการจัดแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนรู้ที่สนองความต้องการ ความสนใจ ความแตกต่างระหว่างบุคคลอย่างเต็มศักยภาพ มีการวางแผนอัตรากำลังในสถานศึกษา วิเคราะห์ความต้องการ และจัดทำแผนอัตรากำลัง โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา จัดทำมาตรฐานภาระงานสำหรับบุคลากรในสถานศึกษา และการประเมินการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน มีการควบคุมกำกับ ตรวจสอบ และจัดสวัสดิการให้แก่บุคลากรในสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมและการจัดการเรียนการสอน ตามแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีการคัดกรองนักเรียน ครู ผู้ปกครองที่มาส่งบุตรหลาน ทุกวันตามมาตรการของกรมควบคุมโรค ทำการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง จากนักเรียนและครูช่วยกันผลิตขึ้นมา แต่ด้วยในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงได้จัดการเรียนการสอนแบบ on hand โดยส่งเสริมให้ครูประจำชั้นจัดทำแผนการสอน ผลิตสื่อ และนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และมอบหมายงานรายสัปดาห์ หรือระยะเวลายืดหยุ่นตามความเหมาะสม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ได้วางแผนใช้งบประมาณและเบิกจ่ายเงินงบประมาณตามโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ต่อมาได้ดำเนินการจัดสรรเงินอาหารกลางวัน นมโรงเรียน และเงินช่วยเหลือผู้ปกครอง สองพัน บาท ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเงินอาหารกลางวันและนมโรงเรียน จะทำการแจกเดือนละหนึ่งครั้ง ส่งเสริมให้ครูเข้าร่วมอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนางานความรู้ความสามารถของตนเอง มีการปรับปรุงภูมิทัศน์อาคารสถานที่ให้น่าเรียนอยู่เสมอ และออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาการเรียน มีความมุ่งมั่น ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ชุมชน รักษาและส่งเสริมวินัย โดยยึดหลักตามหลักธรรมาภิบาล กล่าวคือยึดหลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส และหลักการมีส่วนร่วม ตรงต่อเวลา อุทิศตนต่องาน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เข้าร่วมประชุมประจำเดือนของผู้บริหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า และประชุมผู้บริหารระดับศูนย์เครือข่าย อีกทั้งยังเข้าร่วมอบรมตามโครงการต่างๆ ที่ช่วยพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ผลงานด้านอื่นๆ เช่น ผ่านมาตรฐานการรับรองจากกรมอนามัยในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ร่วมมือดำเนินการจัดตั้งศูนย์พักคอยในโรงเรียน เพื่อรองรับกลุ่มเสี่ยงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก่อนส่งต่อโรงพยาบาล อันจะช่วยแยกผู้ป่วยเชื้อสีเขียวและสีเหลืองออกจากชุมชนและคนใกล้ชิด สิ่งเหล่านี้คือผลการปฏิบัติงานตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติในการบริหารงานและการจัดการศึกษา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ